บอกแล้วว่าพี่อย่าไป บางกอก ไปโดนเขาหลอกจนหมดเนื้อหมดตัว บอกอย่าไปเตือนเท่าไรก็ไม่กลัว หมดเนื้อหมดตัวแล้วกลับมายืนหน้า ดำมีสร้อยทองคล้องคอ อยู่สองบาท ขายทอดตลาดว่าจะไปหา งานทำพ่อแม่เตือนพี่แช่เชือนไม่ฟังคำลงเดินถลำจึงชอกช้ำกลับมา โอ้พี่เอ๋ยไม่เคยโดนหลอก พี่จึงช้ำชอกโอ้ อนาถวาสนา ไม่เป็นไรน้องอภัยตลอดเวลาต่อไปภายหน้า พี่จงอย่าเชื่อใคร อยู่บ้านนอกของเรายังดีกว่า ทำไร่ทำนา ไม่ช้าก็มี กำไร เหนื่อยยากเย็นน้องจะเป็นกำลังใจ ขายข้าวได้วันใด คงสมใจได้แต่งงานกัน โอ้พี่เอ๋ยไม่เคยโดนหลอก พี่จึงช้ำชอกโอ้ อนาถวาสนา ไม่เป็นไรน้องอภัยตลอดเวลาต่อไปภายหน้า พี่จงอย่าเชื่อใคร อยู่บ้านนอกของเรายังดีกว่า ทำไร่ทำนา ไม่ช้าก็มี กำไร เหนื่อยยากเย็นน้องจะเป็นกำลังใจ ขายข้าวได้วันใด คงสมใจ ได้แต่งงาน กัน
โอ้
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่โอโอ้โหน่ารัก
สวัสดีครับพี่โอง น้องพุ่มพวงมาแล้ว
นี
ใช่เลย
ชื่อ่อัลบั้มโหยี่สิบปีเหรอพี่
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ
ประมาณนั้น
คือไม่ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวมาเลย
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วทำเป็นซิงเกิลไหมฮะก่อนหน้านี้หรือว่าได้ร้องเพลง
นานเลยนะ
เอ่อที่ผ่านมาก็จะแบบร้องร้องอาจจะแจมกับคนอื่นบ้างแต่ว่า
เป็น อ่า
อืม
อัลบั้มเนี้ยเต็มๆเลยคนเดียว
โอ้โหมาแน่นเลยนะ
อืม ลูกทุ่งอ่ะแน่ๆเป็นสายของเราอยู่แล้ว
นั่นเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ความพิเศษของอัลบั้มนี้เนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างพี่
ค่ะ
ก็ได้ครูเพลงเรียกว่าหลากหลายมากเลยก็คือบรมครู
ครับ
โอ้
พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณแล้วก็มีครูชลธีธารทองแล้วก็
โห โอ้โห
อาจารย์เจนภพจบกบลวันแล้วก็มีอารพีเรือนเพชร
โห
แต่ละท่านนะสุดยอดเลยอ่ะ
ส่วนโปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์นี่แบบเจ๋งมากเลยพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่าง
อ๋อคือแต่ละคนก็เคยแบบคลุกคลีอยู่กับครอบครัวของพี่โอ่งมาตลอด
โอ้โห
ใช่
ทำงานกับพี่พึ่งด้วยอะไรด้วยเห็นบอกว่าที่พิเศษมากก็คือมีน้องเพชร
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
มาทำงาน featuring ด้วย
ล้านล้าน
ก็มีเพลงเพลงหนึ่งก็คือเพลงเดินตามรอยแม่ที่น้อง
อือฮึ
ค่ะ
เพชรมาร่วมด้วย
ครับ
คือมาร้องด้วยหนึ่งเพลงเลย
ใช่ค่ะ
ในอัลบั้ม
อื
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ม
เห็นบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเรียกว่าพิเศษหรือยังไงดีคือต้องบอกว่าทุ่มทุนสร้างขว้างทุนเสี่ยงเหวี่ยงทุนเสนอ
<laughs> พี่เขามีตังค์เขาผิดตรงไหน
นี่ไม่ธรรมดาควักเงินเองหมดเลยจ้าอัลบั้มนี้จ่ายตังค์เองจ้า
เออ
ก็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 อยากจะอ่าเขาเรียกอะไรคืออยากจะให้กับแฟนเพลงที่รักแล้วก็คิดถึงเรา
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าออกมาแค่ซิงเกิลเดียวเนี่ยอย่างเพลงที่ได้มาจากครูเพลงเนี่ยอย่างแต่ละเขาเรียกว่าแต่แต่ละครูแต่ละท่าน
ค่ะ
เขาให้มาสามเพลงบ้างสองเพลงบ้างเราจะแบบเอ้ยเอาเพลงนี้ของครูท่านนี้เราก็เกรงใจ
อืม
อ๋อ
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรอัลบั้มเลย
โอ้โห
มากันมันมันได้จังหวะพอดีไงเ
ใช่ไหม
ค่ะ
พราะว่าหนึ่งคือมันไม่ได้มีอัลบั้มมานานมากเพราะฉะนั้นมันก็จังหวะลงตัวที่ได้คนเก่งๆแล้วก็เอาผลงานมารวมกัน
ค่ะ
ใช
นี่
่
แต่เมื่อกี้ยืนฟังนะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเหมือนพี่พึ่งมายืนร้องเพลงเลยนะ
โอ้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 
คือคือพี่น้องพี่น้องกันอะเสียงมันยังไงมัน
เออ คล้ายกันแต่ตะกี้นี้ที่เห็นนี่คือ
เออ
ค่ะ
น้องเพชรใช่ไหมตะกี้นี้ใช่ไหมฮะ
อันไหนคะ
ตะกี้นี้ผ่านไปแล้ว เอ็ม วี ผ่านพูดไปเลยไปเร็วมาก
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะอ่าน้องเพชรน้องเพชรค่ะ
อ๋อ
น้องเพชรน้องเพชรเออน่ารักนะฮะ
อืม
นะอย่างที่บอกว่าเป็นคนหนึ่งที่เสียงเหมือนพี่พึ่งมาก
เออ ค่ะค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงพี่พึ่งอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
นะครับอยากฟังสักนิดนึงได้ไหมพี่โองเอาเพลงเอาเพลงที่พี่แบบว่าพี่ชอบก็ได้เพลงอะไรก็ได้
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อแหม ที่ที่ สักท่อน
ร้องสดๆหน่อย
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง โอ้
ทำไมเพราะอย่างนี้
โอ๊ย พอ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 
ค่ะ
ไม่ใช่มีดนตรีเลยดูสิ
เออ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 เคิมแล้วเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
เออนะคะเห็นหน้าพี่โอ่งก็แอบคิดถึงพี่พึ่งด้วย
ใช่
คือฝากผลงานอัลบั้มของพี่โอ่งเอาไว้ด้วยแต่ก็อยากจะฝากคอนเสิร์ต เอ่อเรื่องของพี่พี่พึ่งไว้ด้วยคุณแม่พึ่ง
เอ่อครบรอบยี่สิบห้าปีวันที่เอ่อเดือนเดือนมิถุนาที่จะถึงนี้วันที่ สิบสาม มิถุนาแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อที่แกรมมี่เขาจะจัดนะคะก็มีนี่ไงงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีก็จะมีศิลปินของ
เออ
คอนเสิร์ตใหญ่เลย
แกรมมี่ใช่
ค่ะ
วันที่ สิบ มิถุนาที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นแปด
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไปเจอเจอกันนั่นมีศิลปินแกรมมี่แล้วก็องค์ไปร่วมงานด้วย
อืม
แล้วส่วนวัดทับกระดานก็เอ่อตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นะคะก็จะงานครบรอบเหมือนกัน
อืม
สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดนี่คือเดือนเดียวกันใช่ไหมพี่
สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ
อ๋อโอเค
้
ค่ะก็ไปเจอเจอกันได้
คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีนะฮะดวงจันทร์กลางดวงใจของพี่พึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พุ่มพวงดวงจันทร์ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า สิบ มิถุนายนนะครับเล่นที่เมืองไทย จี เอ็ม เอ็ม Live House ชั้น แปด Central World นะฮะ
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะเวลา
บัตรก็เปิดจอง
ค่ะ
ไทยทิเก็ตล่ะค่ะ
ไทยทิคเก็ต
ไทยทิเก็ต
ค่ะ
เมเจอร์
เห็นตอนนี้ศิลปินทุกคนเป็นมีดาราเซเลบริตี้นักร้องที่เป็นแบบมีพี่พึ่งเป็นไอดอลมาเต็มเลยมาขนมาเยอะมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องไปต้องไป
มีใครบ้างครับพี่เท่าที่จำได้
มีเอ่อมีมีมีตั๊กแตนมีน้องหลิวแล้วก็มีมีน้องฝนมีเอิญมีน้องเปามี
ตั๊กแตน น้องเปาต้องไปเนาะอืม
ค่ะแล้วก็มีน้องต่ายเรียกว่าศิลปินเยอะมากแล้วก็มีน้องเพชรด้วยแล้วก็มีองค์ด้วยแล้วก็มีพี่ปุ้มรู้สึกว่าจะมีเอ่อนิวจิ๋วอะไรนะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
เขาสายนี้เอา
อ๋
ค่ะแล้ว
เขาชอบลูกทุ่ง
อ
ก็แล้วก็มีน้องแก้มด้วยค่ะคือแบบเขาจะเอาไปเขาเรียก featuring กันใช่ไหมคะร้องแบบ
อ่า
อืม
สไตล์ต่างกัน
อุ้ยน่าไปจังเลย
ใช่ใช่อ่ะ
หกโมงเย็นนะจ๊ะวันที่สิบมิถุนาใครว่างต้องจอง
อ่ะจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะหรือ
ค่ะ
ศูนย์สอง
ค่ะ
สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก
อืม
นะส่วนใครที่ติดตามผลงานของพี่โอ่ง
ค่ะ
อัลบั้มน้องพุ่มพวงมาแล้วต้องเข้าไปดูได้ที่ไหน YouTube อะไรยังไงบ้างพี่
เออ
เอ่อสลักจิตแฟนเพจก็มีนะคะภาษาไทยแล้วก็ใน
Channel
ค่ะ
YouTube ด้วยค่ะอย่าง
YouTube ก็สลักจิตดวงจันทร์เหมือนกัน
ใช่ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยหมดเลยนะคะเอ้ยเก
นะครับ เก๋กูดชอบชอบชอบนะวันนี้ขอบคุณพี่โอ่งมากๆ
๋ ขอบคุณ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติยก
ค่ะ
ขอบคุณ
ล้อบันเทิง
ขอบคุณค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบ่
ห้า
ะ
นะครับระหว่างนี้ก็ซ้อมคอนเสิร์ตไปเราจะได้ดูคอนเสิร์ตดีๆร่วมกันนะฮะ
คุณค่ะ
ค่ะเอาวันนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรด้วยนะคะจาก พี แอนด์ เจ ค่ะ
แล้วก็ติดตามรายการของเรานะครับเรียกว่าทั่วโลกเลยผ่านทีวี Global Network ด้วยแล้วก็ที
Yeah.
วี ไฟว์ เอช ดี วัน นะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมกับยกล้อบันเทิงห้าวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah. สวัสดีค่ะ